ทางช่องของผมก็ได้สั่งเครื่องมือมา ไม่ไม่ใช่สปอนเซอร์อะไรทั้งนั้น ผมเก็บตังค์ซื้อนะครับ เพื่อจะมา เอ่อ ม้างคันนี้นี่เอง เรามาดูกันเลยว่ามันคืออะไร เพิ่งเปิดกันเลยนะครับ เพิ่งส่งสดสดร้อนๆ เครื่องมือใน ลาซาด้า มันจะคุ้มกันหรือเปล่า หรือว่าใครจะอยากสั่งตามก็สั่งได้นะครับ อื้อหือ โอ้โห ครับ ไล่ดูเบอร์เลยครับ ถือว่าเนียน ถือว่าเนียน เอามาดูกุญแจแหวนกัน เยติก ครับท่านผู้ชมสั่งได้เลยนะครับ ใน ลาซาด้า ถ้าคนอยากได้ ผมจะเปิดบางไคก่อน แป๊บหนึ่ง ก็ใช้ได้นะครับ ติดบ้านครับ เป็นเครื่องมือติดบ้าน อืม แต่เราก็ยังไม่เสร็จนะครับ นี่ก็เป็นชุดใหญ่ ชุดใหญ่เราก็มาดูกัน ว่ามันคืออะไรนะครับ หรือชุดบล็อกนั่นเองนะครับ อืม ฉีดแม่งเลย <laughs> ไม่ออกเหรอ วางไว้แป๊บ นี่ครับ ตัดคลิปไปเลย แล้วก็มาเปิดดูเลยครับ ถือว่างาน ถือว่างานดีครับ ชุดบล็อก ชุดกุญแจสามอย่างครับ เครื่องมือเข่าก็ไม่พอครับ เป็นเครื่องมือติดบ้าน แล้วเรารอติดตามกันตอนต่อไปครับ